สวัสดีครับน้องสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ครับมาพบกับ อี พี พิเศษนะครับนะพบกับ อี พี พิเศษนะครับนะรายการนี้เป็นรายการที่พี่น้องนะครับนะเป็นรายการที่พี่น้องนะฮะให้ผมอ่าเอาไปเลี่ยมไว้พี่นะ ตอนนี้ก็ สองสองอาทิตย์ได้แล้วพี่นะสองอาทิตย์ได้แล้วนะครับนะพอได้มาพี่นะ พอได้เลี่ยมเสร็จก็เอามาแบ่งพี่น้องกันเลยนะครับ เอามาแบ่งพี่น้องกันเลยครับนะ อี พี นี้ไม่ได้การันตีนะครับพี่นะไม่ได้การันตีนะครับนะชอบถูกใจแม่ปิดกันเข้ามาได้พี่ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้ครับอันนี้เป็นงานเลี่ยมกรอบกันน้ำนะครับนะแบบทำลายไทยให้สวยๆเลยพี่นะฮะแบบทำลายไทยให้สวยเลยครับเดี๋ยวเรามาดูรายการที่หนึ่งเลยครับ รายการที่หนึ่งครับเป็นรุ่นดวงดีพี่เป็นรุ่นดวงดีนะครับนี่พี่ดูเลี่ยมกรอบนะหนาๆสวยอย่างนี้พี่ นี่ฮะรุ่นดวงดีเลขค้นเบอร์เก้าให้ห้าศูนย์เก้าพี่ เลขเขาจะเบอร์ห้าศูนย์เก้านะครับนะ นี่ฮะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับนะองค์นี้ผมขอเจ็ดร้อยบาทนะฮะขอเจ็ดร้อยบาทครับพี่นะฮะ รุ่นดวงดีครับนะลงยาน้ำเงินหน้ากากชุบทองพี่ลงยาน้ำเงินหน้ากากชุบทองนะครับนะดูให้ชอบดูถูกใจนะพี่นะฮะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับนะองค์ที่หนึ่งครับองค์ที่สองครับ องค์ที่สองครับเป็นรุ่นดวงดีพี่เป็นรุ่นดวงดีครับ ฮะลงยาเขียวเหนียวซับหน้ากากชุบทองครับด้านหลังเลขค้นเบอร์เก้าสามสามครับเลขค้นเบอร์เก้าสามสามนะเลี่ยมกรอบน้ำเงินนะฮะลายทองเลยนะฮะ ต่อไปพี่ครับต่อไปรายการที่สามครับเป็นรุ่นพญาพาลีครับเป็นลงยาเขียวเหนียวซับคุยพื้นเงาเงาสวยหน้ากากชุบทองเลขค้นเบอร์สามศูนย์แปดครับเลขค้นเบอร์สามศูนย์แปดครับองค์นี้เจ็ดร้อยบาทเท่ากันพี่นะฮะเจ็ดร้อยบาทเท่ากันนะครับนะ ต่อมาพี่ครับต่อมาเป็นรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาติครับเป็นอ่าเนื้อนวะฝังตะกรุดแผ่นทองครับนะฝังตะกรุดแผ่นทองนะครับนี่ฮะเลขค้นเบอร์สามสองหนึ่งโอ้โหเลขเรียงด้วยพี่ด้านหลังมันผิวปีกแมงทับเลยพี่ด้านหลังมันผิวปีกแมงทับนะครับสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะสามสองหนึ่งครับจากไลท์ไก่เป็นดีพี่นะฮะดูหน้าคมๆพี่ นะครับองค์นี้นะพี่นะหกร้อยบาทนะครับนะหกร้อยบาทนะค่ากรอบผมไม่ได้เอากำไรนะพี่เนาะคิดเท่าทุนเฉยๆพี่นะคิดเท่าทุนเฉยๆนะครับนะ มากันต่อพี่มากันต่อองค์ที่ ห้าครับองค์ที่ห้าครับนะเป็นรุ่นเดียวกันพี่นะแต่องค์นี้เลขค้นเบอร์ สาม เก้าเจ็ดครับ เลขค้นเบอร์สามเก้าเจ็ดครับพี่นะด้านหลังสวยๆอย่างนี้พี่นะปีกแมงทับอย่างนี้อ่ะฮะเนื้อนวะนะติดตะกรุดทองฮะติดตะกรุดแผ่นทองพี่นะฮะนี่ฮะ สวยๆพี่ดูหน้าครับองค์เล็กแต่หน้าคมพี่นะนี่ฮะดูให้ชอบดูถูกใจพี่นะองค์ที่ห้านะพี่นะครับนะหกร้อยบาทพี่นะฮะ มากันต่อพี่ครับองค์ที่หกครับองค์ที่หกครับเป็นล็อกเก็ตนะครับที่เนี่ยเป็นล็อกเก็ตนะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงพี่นะมีตังกิจตำหนิตรงนี้ครับด้านหลังเป็นรอยจานเลขค้นเบอร์เจ็ดเจ็ดพี่เลขค้นเบอร์เจ็ดเจ็ดนะแบ่งปันเบาพี่แบ่งปันเบาพี่เอาไปพี่นะห้าร้อยผมจบให้พี่นะครับต่อมารายการที่เจ็ดครับ รายการเจ็ดเป็นยาเต่าครับรุ่นสุขใจนะครับต่อโค้ชสีเราครับ ต่อโคดซีรอนนะครับนะพี่นะเลขนี้เอาไปเลยพี่นะองค์นี้เอาไปพี่นะหกร้อยบาทนะครับองค์นี้ไปเลยพี่หกร้อยบาทนะครับค่าเลี่ยมผมนะค่าเลี่ยมองค์นี้สองร้อยนะพี่นะเป็นงานเลี่ยมกรอบเลยทำลายพี่ค่าเลี่ยมผมไม่ได้บวกกำไรนะพี่นะแค่พี่น้องอยากให้เอาไปเลี่ยมให้นะครับพระเก่านะพระเก่าผมไม่ได้การตีนะพี่นะดูให้ชอบดูถูกใจนะครับนะ ต่อมาพี่รายการต่อไปพี่รายการที่แปดครับ รายการที่แปดครับเป็นเหรียญพิมพ์หน้าวัวพี่เป็นเหรียญพิมพ์หน้าวัวครับเป็นเนื้อกระไหล่เงินนะครับเป็นหลวงปู่ครึ่งองค์ครับนะฉลองอายุนะคนนับเจ็ดเจ็ดปีของปู่นะครับนะเลขค้นเบอร์สองเก้าครับเลขค้นเบอร์สองเก้าครับองค์นี้ไปห้าร้อยบาทพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทพี่นะครับมากันต่อครับเป็นเหรียญพัดยศเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเลขค้นเบอร์เจ็ดสองศูนย์ครับเลขค้นเบอร์เจ็ดสองศูนย์ครับสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะฮะเป็นเนื้อชุบเงินครับหน้ากากชุบทองพี่นะครับสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะถูกใจปิดเข้ามาได้นะครับนะนี่ฮะสวยๆเลยพี่นะครับ องค์นี้หกร้อยบาทพี่องค์นี้หกร้อยบาทเท่านั้นพี่นะครับต่อมาครับต่อมาพี่ต่อมาเป็นรายการที่สิบครับรายการที่สิบเป็นโชคเหนือเมฆพี่รายการที่สิบเป็นโชคเหนือเมฆนะครับนี่ฮะ เลขค้นเบอร์สามหนึ่งสองครับ เลขค้นเบอร์สามหนึ่งสองครับนะพี่นะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะฮะเนื้อนิยมหายากๆพี่นานหน้าคมๆนี้ครับสำหรับคนที่ชอบเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงทายครับต้ององค์ยี่กอฮงครับเขาเขาเป็นเทพเจ้าหวยพี่นะเป็นเทพเจ้าหวยนะเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงทายต้ององค์นี้เลยพี่นะครับยี่กอฮงนะครับอยู่ที่กทมนะครับองค์นี้เอาไปพี่หกร้อยบาทนะครับต่อมารายการต่อไปพี่รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นรุ่นผ่านพันล้านพี่นะตอกวอสอชัดเจนนะฮะตอกวอสอชัดเจนครับเลขค้นนัมเบอร์หมายเลขแปดครับเลขค้นนัมเบอร์หมายเลขแปดครับองค์นี้รับไปเลยพี่ห้าร้อยบาทนะฮะองค์นี้รับไปเลยพี่ห้าร้อยบาทครับ ต่อมาครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับนะเป็นเหรียญล็อกเก็ตนะครับเป็นเหรียญล็อกเก็ตนะครับนะพี่จะสวยครับด้านหลังเป็นเนื้อทองแดงพี่ด้านหลังเป็นเนื้อทองแดงครับองค์นี้แปดร้อยบาทครับองค์นี้แปดร้อยบาทนะที่ยังพร้อมใช้พี่นะองค์นี้ขอแปดร้อยบาทนะครับนะมีองค์เดียวพี่นะครับ นะฮะวันนี้ครับค่ำคืนนี้ครับนะก็มีประมาณนี้นะพี่เนาะอ่านะครับมีให้ชมนะครับสิบสองรายการนะครับผมติดงานนิดนึงพี่นะฮะติดงานนิดนึงครับยาม อี พี เย็นนี้นะฮะนะชอบองค์ไหนไม่ติดติดชอบองค์ไหนนะ สอบถามได้พี่นะฮะมีสิบสององค์ครับนะงั้นขอบคุณทุกท่านติดตามนะพี่นะขอบคุณมากครับถ้าสนใจองค์ไหนครับติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรนะครับเป็นหมายเลขในการนะพี่นะขอบคุณมากครับจะส่งฟรีด้วยกันนะ